นี่การทดลอง ของพวกเรา นี่คุณเจถ่ายอยู่นะฮะ นี่
ถ่ายไกลๆดิ
นู่นนะ โอ้
ไหน
มาละ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวบังเลย
ไหนถ่ายนะ
การทดลอง
การทดลองที่ไม่น่าเชื่อ
เอาปูไปถ่ายบ้างอ่ะ
ไฟไหม้อะ
ไอ้ต้องอย่าปัดอีกอย่าปัด
ไฟไหม้ไฟไหม้
เดี๋ยว
หนังแบบ ยังเย็นอ่ะ
เอาปูไปถ่ายบ้าง
ไฟไหม้ไฟห้ามไฟไหม้บ้านนะฮะ
ตอนลงเทียนดิ ตอนเทียนเข้าไปดิ
ไหนไหนไปกดตรงไหนเจ
กดเลยเทียนแตก
ไหนอ่ะ
Happy birthday to you
ลงไปเลย
เจดูดิ
ทำไมอะ
ลงไปเลย
ทำไมอะ ทำไมมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลงไปดิ มันเทียนละลายหมดเลย
ไหนเจอกดตรงไหนที่จะเห็นรูปอ่ะ
อย่าเลย อ้าวใส่ไปแล้วเหรอ
เออ
ใส่ทำไม
กดตรงไหน
ฮะ
กดตรงไหน
อะไรดูเนื้อน่ะ
เออรูปที่
เปิดกล้องเปิดกล้อง
อ๋อ
เปิดกล้องอะ
เออ
เย็นหมดเลยฮะ เย็นมากเลยฮะตอนนี้โอ้
เนี่ยกล้องอยู่ตรงนี้
เออ
นี่รูปถ่ายดูรูปถ่าย
ดูที่ถ่ายเออ
เป่ากบกันฮะ
ควันเนี่ยควัน
เป่ากบกันเป่ากบ
โอ้โห
เว้ยเทียนหาย
ลอง
เป่ากบเป่ากบ
เฮ้ยยังเป่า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 เฮ้ยเจยังเป่ายังเป่า
เทียนหายไปยัง นี่เทียนยังไม่หายนะคะเนี่ย
โอ้ ใครกล้าเอามือโดนน้ำอะ
โอ้อย่าโดนเลย มันกัดนั่นน่ะ เหมือนเป็ดโปอ่ะ
เอาโทรศัพท์เข้าไปปุ้ง
โอ้ยเดี๋ยวพังเสียดาย
หนู
นะ
ร้อยถ่ายปู่มาถ่ายยัง
โอ้ โอ้
ใช่อะ
เฮ้ยเขาโดนน้ำเลยนะเมื่อตะกี้
เป็นไง
เย็น
เอ้ยลืมแล้วถ่ายกล้องตรงไหนอ๋อนี่จำได้อะนี่กล้อง
ทำอะไรน่ะ
กดตัวบนเนี่ยเปิดแล้วกดตัวบน
ถ่ายรูป
จะถ่ายให้ปู่ดูบ้างเหรอเมื่อกี้ไม่ถ่ายนั่นตรงนู้นน่ะ
อ่ะปู่
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะคุณเจไปแล้ว
เอ้ยเอา
นี่อยู่บ้านน้องเจฮะนี่คุณเจฮะ
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
เกิดเขา
ไหนตอนถ่ายไว้กับถ่ายไปขอเคกีเนี่ย
ร้านไม่มีเลย
ขอเคอ่ะ
อันนี้หนูถ่ายลง YouTube อ่ะ
เอาปิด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 
เล่นกันหนุกว่ะ
มันเป็นไอเนี่ยมันถ่ายไม่รู้
น้ำแข็งน่าจะมีเยอะๆน้ำแข็งอะ
มองไม่เห็น
น่ามียังไม่ละลายเลย
เฮ้ยเอาน้ำแข็งธรรมดาดีกว่า
เอามาไหมมันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เนี่ยถ่ายมันมองไม่เห็น
ตัวไม่มีแฟด
เนี่ยหนูมีแฟลช
มีแฟลชไม่มีก็เหมือนกัน
ตรงนี้แม่งก็มีแฟดใช่ป่ะ
อันนู้นก็มี
ของเงี้ยแบบมีอยู่แล้ว
อันนู้นก็มี
มันเป็นไรอ่ะ
ละลายมั้ง
นี่มันถ่ายมันเป็นไรไหมมันไม่ได้
ละลายสิห้าคูณละลายฮะ
เจมลองดูดเข้าดิ
ไหนเจสอนแม่ตอนเปิดไอ้นี่ทีเนี่ย
ลองโดดเข้าดิ
เดี๋ยวเวลาแม่เปิด
ดูดิ
ยังเป่ายังเป่า
แล้วก็ดูแม่ไม่เป็นนี่
เฮ้ยอย่า
ดูดเนี้ย
ไหนสอนสอน
เป่า
จะดูดเข้าไง
นะ ไหนสอนให้แม่ดูเนี่ย
โอ้
เนี่ยเออ
อย่าเป่า
ล็อก
เออ
ถ่ายคลิปกี่นาทีดีเนี่ย
เอาขึ้น
นี่ 2 นาที 55 แล้ว
เนี่ยแม่ก็กดเข้านี้เห็นป่ะหลายๆจุดเนี่ย
ฮะ
กดไหนหลายๆจุด
เฮ้ยอย่าได้
เออกดนะเออ
ไปแม่ก็เห็นกล้องถ่ายรูปใช่ป่ะ
คุณเจฮะกำลังสอนแม่
เออ
แม่ก็กดเข้าไป
อยู่นะ
กดกล้องก่อน
นี่ไม่กดวอลเกลลี่อ่ะ
แล้วกดอะไรอีก
แล้วก็ถ่ายรูปอ่ะแล้วก็นั่นแม่ก็หา
ข้างบน กดข้างบน
ไม่ใช่แม่ไม่ได้เออแม่ไม่ได้กดแม่จะกดดูนี่ดูที่ถ่ายไว้อ่ะ
ถ้าเอาง่ายๆนะ ถ้าดูง่ายๆนะ เข้านี่เนี่ยเข้าเนี้ย
ดู
นะอ๋อแค่นั้นก็ได้ละ
เนี่ยได้แล้ว
ตอบว่า
ถ่าย5 นาทีเนาะ
ต้องปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมึงเป่าเว้ย
ควันเยอะ
กูดูดเข้าให้ดู
ใส่น้ำเทียน
ก็ดูซิว่าไม่ต้องใส่แล้วมันเปลือง
กูดูดเข้าให้ดู
ก็จะมาดู
จุดไฟลงไปด้วยเลย
ก็พวกเราก็จะมาดูกันซิว่า
ไอ้เหี้ยเป่าดีใครไม่เป่าวะ
อันนี้มันจะละลายทั้งหมด
แม่เหลือสามให้อันละกับเคด้วยสิแม่
เวลาเท่าใดนะคะก็เราต้องรอกันตื้อ
ให้อันละกับ
อะไรอ่ะ
อันละกับเคเก็บไว้ให้ด้วย
มา ทำอะไรอะยาใส่
เป็นตะปา
ไม่หรอกว่า เฮ้ย
มันเป็นกฎนะน่ะ
เฮ้ยลองเอาขึ้นมา
เฮ้ยระวังไหมนะ
มันไม่ใหม่อ่ะ
เราจับดินะ เป็นไง
เย็นเนี่ย
โอ้เย็น
เย็นมากเลยค่ะท่านผู้ชม ปิดทำไมอ่ะคุณนั้น มาอยู่กับพวกเรา3 คนในการทดลองที่งงเง่า
และตอนนี้ มันก็ไม่มีฟอง
ตอนนี้มันจะไม่มีแล้วนะฮะ
เฮ้ยเจมันไม่มีวะ
มีแต่มีน้อยเฮ้ยนี่เล่นพิเรนนะฮะ นี่ก็ใส่ก็นี่ มีเทียน
ตัวไหนแล้วเลื่อนไป
ม
เลยถอีย
น้ำแข็งแล้วก็มีแป้งนะคะมันจะใส่ไปทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็คน
เย็นนะกดปะ กดปะ
มีฟองใหญ่ขึ้นค่ะ
ว่า
ไม่เย็นมันไม่กด
โทรหาว่ากลับยัง
เฮ้ยโอ้โหโคตรเย็นอ่ะ
เฮ้ยโดนฟองแล้วเย็นมากเลยอ่ะ
แม่บอกว่าหมดแล้วกัน
ท่านผู้
โดนน้ำ
ข้าว
ชม
ก็เย็นเทียนโคตรแข็งอ่ะ
มันเรียนล่งเลย
ไหนอะ โอ้แข็งมากเลย
ทีแล้วเนี่ยโห
ป๊อเลยไง
ตัด
เอ้ย
เออ
นี่นายเอาใหม่นะฮะ
รอซื้อหมดบังคับกัน
capture เอาใหม่ทำท่าด้วย
เลยถ่ายไว้ดูถ่ายรูปไว้
capture คุณนัท capture ใหม่นะ
โห ซื้อทำไมแพงเด็กก็ไม่รู้
เจ๊ capture ดิ
แคปเจอร์ เฮ้ยไปเอาไม้มาเขี่ยนี่
capture
แม่หมดแล้วนะ
นี่ก็ผ่านไป5 นาที30แล้วนะคะ
หาไม้ไปเขี่ย
ก็ มันไม่ยังมีทีท่าว่าจะหมดแล้วนะคะ
เทียนหลอดเจอแต่หลอดไม่มีไม้ในโฟ
นะ ตังค์ก็ตั้งร้อยว่ะ
เออถอย
เฮ้ยลอง
เฮ้ยยายเดี๋ยวระเบิด
หมวกปิดไว้ให้ฟัน
เดี๋ยว
ตา
เฮ้ยลองปอกแล้วลองปอกเป็นไอดิเฮ้ย
ระเบิด
เอาหนึ่งเคลียร์
ปล่อย
นี่ก็จะเล่นมิเลนกันนี่ฮะ
เฮ้ย
เป่าอีกแล้วนะฮะ
จะเอาเครื่อง
ทุเรศค่ะคุณ
ยาวแค่กระบอก
ถ้าการดูดแล้วก็ปอกออก
มันแข็งอ่ะ
ไม่แข็งไม่ติดเลย
เขายังไม่กลับ
ไหน
เขี่ยถ่ายนัดดิติด
ไหนไหนไหน ไหน
ใช่กระทบจะโทร
ขัน ติดขันเนนัด
หมดแล้วหมดละ
ขันนี่อ่ะ
ติดขันแน่เลยไม่เชื่อลองเลย
ไหนนะ
นี่แข็งธรรมดา
เขายังอยู่ที่นั่นอยู่เลยนะ
ไอ้ ยังลองเอา
อุ้ย
เอ็มเขี่ยดิ
อุ้ยมันไม่กัดไอ้นัทเราเขียนน้ำแข็งมันไม่กัด
อุ้ยมีฟองแล้ว
ปากเลยอ่ะ
เฮ้ยเราอุ้ยมันกัดมันกัด โอ้แดงเลยเนี่ยแดงเลย เนี่ย นี่ก็เปิดแฟลช มองไม่ค่อยเห็นบ้าน
เฮ้ยเราหยิบน้ำแข็งไปใส่อันอื่นว่าเผื่อมันมีฟองอีกหน่อยเฮ้ยเผื่อมันมีไฟอีกไง
เฮ้ยไป
ไอเท
เราเอาน้ำแข็งออก
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้นี่แหละจะเข้าไปทำไม เราก็จะตามเข้าไปนะฮะ
เดี๋ยวเอา
นี่ก็อยู่ห้องครัวเฮ้ยมันต้องล้างด้วยนะ
น้ำขันไง
เฮ้ยระวังนะเว้ยไอ้หน้ามัน
เฮ้ย
เฮ้ยระวังนะอันนั้น
ควันออก
กูได้เขียน
มันกัดนั่นน่ะ
เฮ้ยเอ้ยไอ้นัทถอยเทน้ำแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีฟองแล้วอ๋อรู้แล้วมันต้องเปลี่ยนทิศทางของมันมั่ง เทหมดแล้วแล้วน้ำแข็งมันก็ตกไปแล้วนะคะ
น้ำแข็งมึงอันนี้มึงก็ไม่
เราก็ต้องเอามีดเคาะอะไรมองไม่เห็นนะท่านผู้ชมมองไม่เห็น
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยควันออก
นี่ฟันขึ้นบานแล้วนะเนี่ยมันต้องเปลี่ยนทิศทางของมันบ้าง
นี่มีควันอีกครั้ง
มีข้างบนเนี่ย
พ่อหวานเหี้ยไอเจมหมด
ก็ใส่น้ำไปดิใส่น้ำดิ
อะไรของมึงวะนะ
เราก็มาติดตามคุณนัทกันก่อนนะคะอ้าวไม่ใส่นะน่ะ <laughs> ทำอะไรเนี่ย ดูท่านผู้ชมดูมันทำค่ะดูคุณนัทมันทำนะฮะ
ดู
น้ำกรดฮะ
เจ
เจไปดูห้องน้ำดิ <laughs> เราก็ต้องไปดูกัน
ทำได้กับห้องน้ำวะ
ดูนะ
อย่าบังกันดิ
นี่ครับ
นี่ไงเนี่ย
โอ้โห
อ้าว
โถส้วม
เหมือนน้ำอะไรอยู่เลยอ่ะ
โถส้วมขาว โถส้วม
หายแล้ว
ไป
แต่ดูมันเป็นไง
แล้วก็ไปกันต่อนะคะ
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
นี่
แล้วพัดลมก็พัดอีกแล้ว
แล้วมาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ โอ้
ดูดิ
พี่เล่นทำไมเนี่ยไม่เข้าเรื่อง
ไม่
ทำอะไรก็ไม่รู้
เอาฝามาปิดดิไม่ให้ฟันมัน
แมวเดี๋ยวมันระเบิด ฝากระจาย
เราเนี่ยแหละจะกระจาย
เดี๋ยวเวลามันหายฟอง เราไปเปลี่ยน
เราก็
นี่เป็นนี่9
อันใหม่
นาทีแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไปส่งนะตัว
เดี๋ยวอีกนิดนึงไปเทใส่หนูโถส้วม
อย่าไปทิ้งนะ
แม่ เมื่อกี้ไอ้นั้นเอาไปเทใส่โถส้วมควันเต็มโถส้วม
โอ้โหตัวมาแบบไม่ระเบิด นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หนูถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วย
น้ำใส่แย่
อะไรกูไม่รู้ใส่แม่งไปเถอะ
ดีไม่ระเบิดตุ้ม
เฮ้ย นี่เป็นใส่กับใส่วะไป
กัดนะเว้ย
ไปเปะ
ไม่ต้องเจก็เล่นมิเลนอีกแล้วนะคะเนี่ย เล่นมิเลนทำไมก็ไม่รู้ว่าบ้านเลย
แม่ไปดูดิควันเต็มโถ
เออ ไอ้ห่า
โอ้โห
หน่อไม้ โอ้ยเดี๋ยวระเบิดละมึงเนี่ย
โถกระจาย
นี่เล่นอะไรอีกแล้วนะคะฟอร์มมันก็ไม่ขึ้นแล้ว แล้วเขาก็ไฟใส่เลยนะคะ
นี่อีกห้องนึง
แบบเหมือนน้ำอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้อีกห้องหนึ่งโอ้โห อันนี้ไม่พึงประสงค์เลยนะคะ อันนี้มาอย่างเท อาหารจานด่วน
หอนด้านดู
เอาแม่
แบบ
ลงไปใส่ด้วย
ยังไงไม่รู้อะค่ะท่านผู้ชม
เฮ้ยคนจะอาบล้างชามตกเที่ยง
ไปจะแต่เพลิดเพลินไปด้วยใส่ไปด้วย
ไหนมันยังละลายไม่หมดเลยตีไงเนี่ย
ไม่หมด
อย่าง
ดูควันเนี่ยสองห้องเลยทั้งสองห้องเลย
อีก5 นาทีก็จะเลิกแล้ว อันนี้ นี่ นี่นะคะเนี่ย อันนี้ไม่ต้องคิดไกลนะ
บอกปั๊บปั๊บปั๊บ
อันนี้คือ น้ำแข็งแห้งใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้น้ำแข็งแห้งนะจากงานวันเกิดของคุณเจฮะ
อุ้ยไอ้นะดูนี่เดี๋ยวเล่นอะไรให้ดูนะ น้ำแกะอึ้งเลยนี่เดี๋ยวเล่นอะไรให้ดูแกะอึ้ง
อ่ะยังไม่อ่ะ
ตามมานี่ ดูห้องนี้ห้องนี้ห้องแรกดู ดู
ดู
หายหมดเลย
หายหมดเลย แล้วฟองมันก็มาน้อยอีกแล้วนะคะ ไม่ขึ้นเลยอะว่างั้นอะ อันนี้ไม่ต้อง
อีกห้องหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้แบบ ละเมิดสิทธิ์ของใครนะคะ ไม่รอคนถ่ายมั้งเลย แล้วนี่ก็ทำอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะ โอ้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไปเล่นไมน์คราฟต่อดีกว่า
ไปเล่นไหมครับต่อ
ค่ะ
แล้วต้องแข่งแม่
มาขอบคุณที่รับชมกัน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย เจ๊บ๊ายบายก่อน เดี๋ยววันงานวันเกิดสักที
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย